เอาเธอจะพังเขาวงกตของพี่อย่างนี้ไม่ได้นะเพชร
โถเอ้ย ตอนนี้
1 นาท
1 นาที 30 วิแล้วค่ะ
อุ้ยเจีอแล้วอ่ะ
ไหน
แต่วกกลับไม่ได้
ไม่ได้ห้ามวก
ใช้แขนหยิบได้
ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาเล่นเขาวงกต
เพราะว่ากด
แต่ว่าไม่ใช่ธรรมดานะคะ
ใช่ค่ะ
เราเนี่ยจะมีสมบัติไปซ่อนอยู่ข้างใน
มหาสมบัติอยู่ในนี้นะคะ
โอ
ใช่ค่ะ
้ เป็นเขาวงกตมหาสนุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันจะมีของซ่อนอยู่ที่เป็น
มีทองค่ะได้มา
สิ่ง แต่กติกามีอยู่ว่านะคะ เรานะคะต้องหาเหมือนแบบเหรียญทองนะคะ1 บาทนะ
ใช่ คือสมบัติที่เราจะให้น้องๆหาเนี่ยค่ะจะเป็นทองแท่งทองแท่งเนี่ยจะมีคะแนนทั้งหมด5คะแนนแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญกลมๆใหญ่ๆนั้น10คะแนนนะแต่เราจะมีแจ็คพอตอยู่แค่1กล่องเท่านั้นนะในนั้นมีเหรียญทั้งหมด 30เหรียญกฎของเรามีอยู่ง่ายๆเลยค่ะคือเข้าไปแล้ว
ทอง 3 คะแนน ห้ามวกกลับ
คุณห้ามวกกลับมานะคะ
ถ้าเกิดเดินหน้าไปแล้วต้องเดินไปเลยค่ะ
เดินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดทางเวลาก็คือ3นาทีนะทุกคนในการหาสมบัติ
ไม่เกิน3 นาทีนะคะ
ใช
ทุกคนคือ่แบบเราต้องเดินตรงไปข้างหน้าแล้วถ้าเกิดเข้าไปในซอกอะ
ในซอกไหนอะคะ
ถ้าเกิดเราเข้าไปในซอก
ซอกอย่างนี้ก็เข้าได้แต่ห้ามแบบเดินไปข้างหน้าแล้วก็กลับมาอีก
แล้วก็ห้ามย้อนกลับใช่
อ๋อเข้าใจ
มาใครจะเป็นคนเริ่มก่อนคะ
เฮ้เจลเอาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
ได
จะได้
้
ยางยิงยาวกระเป๋ายิง
เยาปากกระเป๋าเย้งฉุบ
เย้
พี่เจลโอ้โหทำไมพี่เจลพูดดีนะ
อ๋อ แพ้เล่นก่อนเหรอคะ
ชิค
กดที่ไหนคะเนี่ยอันนี้นะคะพี่เจก็เตรียมตัวแล้วน้ำเพชรก็เป็นคนจับเวลาอยู่ทางนั้นนะโอ้ยอย่าพึ่งสิถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะน้ำเพชรจับเวลา พี่เจลเริ่มหาแล้วค่ะ พี่เจลแค่เข้ามาก็จะทำเกาะเขาวงกตพี่เอพังแล้วค่ะ
ไม่มีอ่ะทำไมมันไม่มีเลย
แล้วพี่เจลตอนนี้2นาทีแล้ว2นาทีแล้วล่ะ
เหลือนาทีแล้วค่ะ
พี่เจลทำบอกประสาทพัง
เราต้องดูทุกซอกทุกมุมนะคะ
เพราะว่าเราซ่อนดีมากเฮ้ยเผื่อพี่เจลเห็นประหารสมบัติเดี๋ยวเช็คก่อน
เจลเป็นคนสะอาดค่ะ
โอ้โห เฮ้ยอย่าบอกว่าพี่เจล
1 นาทีครึ่งแล้วนะคะ
1 นาทีครึ่งแล้ว
ไม่มีอ่ะ
นาทีสุดท้ายอะพี่เจลโอ้โหพี่เจลกอบกำสมบัติไปเยอะมากๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้วใช่แล้วอันนี้
โอ้ย
อุ้ยทองร่น
โอ้ย
อุ้ยทำไมมันง่ายง่ายขนาดนี้ ออกมาแล้วค่ะหยุดเวลา เท่าไหร่เอ่ย
พี่แจวนะคะเหลือเวลานะคะ32 วิค่ะ
โอ้พี่เจลใช้เวลาไปค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยนะมาเรามานับคะแนนกันคะในนี้พี่เอนับแล้วมีทั้งหมด30เหรียญ30คะแนน
5 คะแนนนะคะ
ใช่
10 15 20 25 30 35 40หุยอันเนี้ยมันมี45 คะแนนค่ะอันเดียวเองอ่ะอันนี้10นะคะ10 20 30 40 50 60 70 80ค่ะ
โอ้
80บวกอีก
80บวก30เท่าไหร่คะ
110ค่ะ
แล้วบวกอีก45
150
พี่เจลได้150เลยเหรอ น้ำเพชรต้องหาให้ได้มากกว่า150นะคะสู้ไหมต้องสู้แล้วแหละสู้เนาะงั้นเดี๋ยวให้พี่เจลนะคะกับพี่เอเป็นคนไปซ่อนเหรียญก่อนนะ
น้องเพชรไปใส่กุญแจ
ใช่
Later.
และตานี้นะคะจะเป็นรอบของน้องน้ำเพชรค่ะแต่ที่เห็นด้านหลังนี่ก็คือ พอดีว่าคุณยายเขาเอารถมาจอดไว้ก่อนนะคะแล้วก็เขาไปไหนแล้วไม่รู้พร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
2 3 ไป น้ำเพชรเริ่มแล้วโอ้ยน้ำเพชรเจอแล้วค่ะ
ตอนนี้ผ่านไป 1 2 3 วินะคะ
แล้วน้ำเพชรเอาแล้วอุ้ย
นี่เลยเธอเป็นคนประกาศครับ
<laughs> เอาเธอจะพังเขาว่ากดของพี่อย่างนี้ไม่ได้นะน้ำเพชร
โอ้ยตอนนี้ผ่านไป2
โอ้โห
นาที 40 วิแล้วค่ะ
โอ้ยทำไมของน้ำเพชรมันหายากอย่างนี้เนี่ยทุกคน
จะหาเจอ
จะหาเจอไหมนะหาเจอก่อนหรือว่าวงกบจะถล่มก่อน
อุ้ยน้ำเพชรเจอแจ็คพอต
น้ำเพชรไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำเพชรจะเจอแจ็คพอตเจอไหมนะเจอไหมเดี๋ยวกี่นาทีพี่เจล
ตอนนี้ผ่านไป2 นาที 20 วิแล้วค่ะ
เหลือได้อีก2 นาที 21น้ำเพชรหาได้เรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้โหเจอแบบรัวๆ
อุ้ยน้ำเพชรจะชนะพี่เจหรือเปล่าเนี่ย
น้ำเพชรโอ้โหพี่เจล
เหลือ2 นาที 1 นาที 59แล้วค่ะ
เหลือ1 นาที 59โอ้โหเขายังหาอย่างต่อเนื่องเลยจ้า
ห้ามวกกลับแล้วนะคิดดีๆนะ
ห้ามวกกลับนะ
ตอนนี้1 นาที 30 วิแล้วค่ะ
1 นาท
อุ้ยเจีอแล้วอ่ะเจอแต่วกกลับไม่ได้
ไหน ไม่ได้ห้ามวก
ใช้แขนอยู่ได้
น้ำเพชรเจอนะคะแต่น้ำเพชรไม่สามารถวกกลับไปได้ถึงเวลา
เจอไปแต่วกกลับไม่ได้
น้ำเพชรนะคะไปแต่ไม่ได้นะแล้วก็พังกล่องของคุณพี่ไปเรียบร้อยแล้วดู
เอา เจอแต่วกกลับไม่ได้
ไหนน้ำเพชรเจอตรงไหน เจอทุกคน เอาไงดีน้ำเพชร
เหลือ29 วิค่ะ28 27 26
หยิบเอาไปดีกว่า เจอแต่ย้อนกลับไม่ได้
น้ำเพชรใช้เวลาไปเหลือ28 วินะคะ
โอ้ใช้เวลาเยอะกว่าพี่เจลเนาะเพราะเจลเหลือ4
32 วิ
ใช่พี่เจลเหลือประมาณ32วิแต่ของน้ำเพชร อุ้ยแต่ก็โชคดีนะนี่เจอแจ็คพอตด้วยงั้นเรามานับคะแนนของน้ำเพชรกันดีกว่า
เจอแต่วกกลับไม่ได้ นี่นะคะ30
ไหนดูสิ 30
อันนี้นะคะ10
เอาไปไหนมานี่ก่อนนะเพชรมานี่ก่อนเลยเราอะ
50 60
เป็นไรจะพบกับไปแอบจิ๊กเหรอ
5อันนี้นะคะ25อันนี้60อันนี้30 125 ค่ะ
โอ้นะ
แน่นอนว่าพี่เจ
โอ
อุ้ยเหลืออีก25 คะแนน
้ย ใช่พี่เจลได้เท่าไหร่
150
ได้เท่าไหร่ของน้ำเพชร
125โอ้เสียดาย
โอ้ยหาย
อีกนิดเดียวเองอะ
เจอแต่วกกลับไม่ได้มันคืออะไร
เนี่ยแหละค่ะความยากของเกมเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดดิ่งกิ๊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 งให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกจากพวกเรา
ใช่ค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเด้อ
ใช่ค่ะ สามารถทำแบบเล็กๆก็ได้นะคะ อันนี้ใหญ่มาก
ใช่เลยค่ะถ้าเกิด
เก็บยากมากด้วยนะ
ใช่แล้วถ้าเกิดใครอยากให้เรามีแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ
ใช่แล้ว
คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะ
ใช่งั้นวันนี้เราขอตัวลากันไปเล่นก่อนนะทุกคน
ใช่ทุกคน
บ๊ายบา
อย่าลืมมาดูเบื้องหลังด้วย
ย บาย
ปิบราเลโก้นะ